นอนพะนะ
ผู้ใดมาล่ะเจ๊
เฟิร์สมามันคือทำทางนอน
เอ้ย มึงคือว่าไปทองเอ็กซ์เพชรตาผมมึงบ่บอกจะให้คน ทองในบ่ฟิสิกส์นั่นกูพึ่งกูทองได้ดีกว่ากูอยากกูคิดศูนย์
เอาคืองามแท้พะนะอิวปอบปา
ผู้ใดมา
ปอบ
อีปอบน่ะ เฮ้ย หวังไปกับเธออีปอบ
แจ็คเอวอยู่ใส่กระบอกกันฮอนมานะ
ห่วย ป้า ป้า
เอาเอวอยู่ใส่โชว์คอกันนะ
คืออยากนอนตากแดดครับเธอ
เอาคือปันเก็บสมครับเจ้า หน้าสดกับหน้าอยู่ในกล่องบ่คือกันจักเม็ดเด้อ
เจ๊ หรือว่าเอียงหัวท้ายรูปแม่ซื้อไป
ฝนมาแล้ว
นี่แหละกูสิได้กินเรานี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ฝนมาอีลอยมานะเอาอีลอยกันเลยเด้อไปอีลอยยางมาพุ่น
เย่กูนี่เย่ฝนนี่ฝนฝนนี่
เย
หันอีลอยคือแบบว่า65
ฝน เอานั่น
65ทำปุ๊บปั๊บเลยตัดคิ้วก่อนค่ะ ตัดคิ้วให้เลยค่ะ65 บาทค่ะแคปเลยค่ะแคปเลยค่ะ
ตัวแต่กันจักเอาหมองใดมางามมานะเฮ้ยเปิดบามือ
โอ้ย ได้อยู่ว่าเศร้าดิล่ะ
<laughs> บ่มีผัวดอก
ตา ย
บ่มีผัวดอกเจ้าใดบ่เศร้าบ่เฮ็ด จะดีค่ะบ่เห็นขามา
ฮะ เจ๊ทุกกี้ทุกกี้เจ๊ ไม่สิเป็นอีหลีดอก
กูเตียเจ้าเบิ่งคักๆเด้อ ตากระแดงค้างก็เป็นพื้นอยู่นี่แก้มเป็นสีน้ำตาลแล้ว แก้มเป็นบักบ่าแล้ว
กูล้มทอบสีอันยอบพื้นเสือหัน จะเป็นโมโนรากันไหนนี่
อันนี้ของน้องเอ็กต้านะคะสำหรับหมอซิ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะแต่บอกสองเศร้าเด้อแดดอ่อนแล้วเนี่ยคือว่าคือผู้หญิงเลยนะคะ มันคือถือเหล่าว่าพร้อมดิ
ที่ไหน
ไอ้ถือเมียเสือ เสียใจประมาณนี้ว่า
มาก็ยอบบ่
ฮะ
มาก็ยอบอีกบ่
กูได้ไปเห็นเขาอยู่เอาที่นี่นั่น ตัวนางว่าเขาตายเปลี่ยนก็ได้เขาโอนเงินให้40 บาทเลยที่ค่าเย็นเขาเบิ่ง เพื่อสิว่าตายไงน้ำมวลหลายสิเนาะ
มึงมาตายอีกเอ้ย
หัวอย่าบาเด้อบูตรงนี้
กูบอกเพื่อนมึงมาท่านพ่ออย่างนี้มึงขี่รถมาหัวขันกับอียอบอียอบบ่
ตายก็ให้ตายง่ายๆนี่ตายเจ็บตายปวดนี่ตายเลือดยางออกเนาะ
อียอบบ่หุยพะนะ
นอนหลับไปงามๆคือสุดนี่ เพราะว่ายันพอได้กินข้าวแจกง่ายซะดี เพราะว่าตายพร้อมแก่พร้อมจังสิก็เกิดเร็วเนาะ เกิดศาสนาเป็นผู้ยิ่งแต่ว่าจะขายแยงที่ตาย
สวัสดีพี่ต้อยครับ พี่ต้อยเอ้ยว่าอีขายเยงไปนี่นี่เฮ้ยนั่น
พี่ต้อยบ่
เอากลับชัยภูมิบ่
เออแล้วสิมาขายบักผีกอยู่
บ่ พลิกมาใส่
บักผีกโลละจักบาทบ่อีเมียเสียมา200 โลพะนะป้าสิไปกินแต่บักผีกบ่กว่า
เอาย้อนเขาตั้นเขา เออ มักทายางมานะ
ฮะไม่ได้มากล่ะ
มักทายาง
ใช่บอ
อีหมิวอีหมิวอีหมิวว่ามักทายาง
มาทางานมันก็โอนมา65 บาท
เอายางมันก็น้อยซับเปิลซับเปิลหน่อยยางถอยหลังไปเฮ้ยเฮ้ย <laughs> บ่ได้โอนมา50 บาทจะดีสิยางจากนี้หออาราไมกลาง
65 65ห้อย
พวกที่มาหาสิยางหออาราไมมานะ
ค่าน้ำแข็งบ่ได้ที่นั่นตรงเป๊ะๆที่นั่น70เลยค่าน้ำแข็งด้วย
เฮ้ย เออนั่นเออเอาไปเฮ็ดไป
อีหมิวกูคือพอจังหวะมึงสิหัวแต่ว่ามึงสิหัวสั่นดักๆเนาะ
มึงฟังมาเอาหมามาขึ้นไปเด้อ
ไปไหนอ่ะ
ลูกกูเกือบตายย้อนหมามึงพะนะ
ใครบอกมึงอยากเสื่อมกู
<laughs> ซื้ออะไรกูขายคืนวะ
เพราะเป็นหนี้ย่านกูบ่ใจหนีก็เลยมาเอามาย่านเสียเปรียบกูเป็นหนี้ 400
มันเอาหมาไปลูกมันเกือบตายรถต่ำ
ฮะ
รถต่ำลูกมัน
โอ้บัก เราตามลูกมึงตีหมิว
พี่ต่อยมาอย่างนั้น คักแท้เนาะ
ขักเทนอพนะหันไปบอกท้องสร้างสิคะก็นี่
พี่อารานี่ป่ะ
กูสร้างมีคอมเมนต์มาแล้ว หน่อยใจ
นั่นอ้อมเอ้ยมาเอาคุมเอ็นมาเอาคุมเอ็นนี่นี่เฮ้ย เออเออนั่นเออนั่นเออนั่นต้องจูบหวานๆนะ
จะกลัวทำไมโควิด มันต้องกลัวกู
ไปห้องมกมก
คือยายเพ้นนั่นยายเพ้นใจเกินร้อยบอกว่าเอาหนากูมาหลอกขักวันเขาตีกูไว้
ถึงเมื่อไรก็ต้องไล่กันนะ
ถึงบทไล่ก็ต้องไล่
สิ่งพระอีกขอบคุณสิ่งนั่นบอกได้ว่าในน้ำแล้ว
เป็นงอดอกมันยัง
หมอสิ่งมาอีกแล้วนั่น
ขอบคุณหมอซิ่งนะคะขอบคุณหลายๆนะจ้า กดแตะหัวร้อนนะบ่โอนบ่ยังบอก65 บาทมีคนใจดีใจหยังอ่ะดิ บ่ขอหลายเดี๋ยวขอ 65 บาท
มึง อีเฟื่อนมาอีกแล้วอีเฟื่อนมาอีกแล้ว
อีเฟิร์ส
อย่าเอาหน้ามาไก่จอหลายเฮ็ดข่อยย่านโควิดพะนะเว้ย
เฮ้ยห่าทางใส่มึงเลย
โควิดคือหลายแท้ทั้งนี้พี่ต่อยว่า
ฮะ
อธิบายเนี่ยโควิดทั้งนี้คือหลายแท้
โควิดมันจะเป็นตัวเล็กๆมันจะไม่ใหญ่เท่าน้องอีกตา
เออ เออนั่น พอน้องเอกตายให้ยัง
อย่าหาพูดหาทำ อย่าไปกลัว
พอน้องเอกตายอยู่แล้ว
เอาเก็บผู้ชายคนตีดังโคตร มันก็สั่งเป็นสีม่วงไงดิ
บ่เป็น
ว่ามันดังคุณเนาวะไม่ใช่บริษัท
บ่มันเป็นแอปเอฟเฟกต์ของอันนี้แอปมัน
แมนบอ อีเฟิร์นก็สิมากดหัวคนอย่างเนาะ เพลงอะไรแม่ฉันมัก เพลงแบบบูจักรพันธ์แม่
อ๋อบอลเพื่อนมา เอาดนตรีนี่ก่อน เออ
เดี๋ยวเราอื่นเราก็บ่อื่น กูว่าเฮาไปเฮ็ดช่อง YouTube เป็นเรื่องเป็นราวอีหลีสุดๆอีหลีดิมันก็พอได้อยู่ดี
กูสิพาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวใจเย็น
มันบ่ได้พอมันสถานการณ์แบบ
กูช่องกูมีคนติดตาม 1,800แล้วแม่
เออ
เดี๋ยวกูสิเฮ็ดกับมึงอยู่ยังมา
เปิดจักปีแล้วบัดนี้
เดี๋ยวกูจะ2 ปี อุ้ยคิดนะกูได้เบิ่งคนเบิ่งกูล้านหนึ่งเลย
คลิปลาเป็ดบ่
เอ้ยล่ะปีคนเบิ่งเป็นร้อย200
เออผู้ใดสิเห็นด้วยนำนี่สิเฮ็ดช่อง YouTube กับผู้เจตนี่
ไป เฮ้อผู้บ่าวว่าผู้สาวพะนะ
ห่วย
มันมาเดี๋ยวเอาไปเบิ่งกันหน่อยเร็ว
ห่วยขวน
เฮ้ยจะเขินเฮ้ยเขินแม่ เจ้าของก็ยังโอ่งตังนี่แม่
จะกวาง
จะ งามงามงามกว่านี้กับนี้หลายพะนะเออ จานเหรียญสาวให้แน่มานี่เด้อนะจานสิเหรียญให้นี่เด้อ รายงานตัวแน่นอนยัง เออนั่นเออนั่น เออแม่บักลามอยู่บ่
แกล้งกันแล้ว แกล้งกันจะไล่สดแล้วหนึ่ง
อืม มันเป็นเอฟเฟกต์เห็นบ่นี่มันเป็นเอฟเฟกต์
เฮ้ยแม่ แม่นบ่
แม้มันจะเป็นนั่นถือแดดแม้มันก็จะบอกเขามาถือแดดมาบ่เออนั่น ยิ้มมาหนาขึ้นน้องหน่อยกันนะเออนั่น เห็นหน้าก็น้องไม้มาเนี่ย
ว่าท่าไป
เอ้ย มันคือรูปปั้นเขาตั้งไว้อยู่เกาะสมุยแต่บัดนี้ อีหมิวว่าดามึงอยู่แล้ว
น่าจะแม่จะได้แต่อีหมิวเสือ
คิ้วกับตาให้สัมพันธ์กัน
<laughs>